สวัสดีเพื่อนๆยามเย็นทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในตัวเมืองภูเก็ตนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารับประทานอาหารมื้อเย็นที่ร้านตู้กับข้าวนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในตัวเมืองภูเก็ตนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวอาคารนะครับของที่นี่นะครับ ก็จะตกแต่งเป็นสไตล์ย้อนยุคแบบชิโนโปรตุกีสนะครับ ครับสำหรับถนนเส้นนี้นะครับ ชื่อว่าถนนเยาวราชนะฮะชื่อคุณๆนะครับ ป้ายก็บอกอยู่นะครับว่าชื่อถนนเยาวราชนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือถนนพังงานะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศยามเย็นในตัวเมืองภูเก็ตนะครับ ก็ร้านที่ผมจะกินก็อยู่ข้างหน้านะฮะร้านตู้กับข้าวนะครับ ที่มีป้ายสีชมพูอยู่นะครับ ครับมีภาพศิลปะบนกำแพงด้วยนะครับ สัญลักษณ์ของร้านตู้กับข้าวนะครับไฮไลท์ก็จะมีกุ้งมังกรตัวใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าร้านตู้กับข้าวแล้วนะฮะร้านก็จะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มนะครับ แล้วครัวก็จะปิดรับออเดอร์ตอน สองทุ่มครึ่งนะครับ ก็มีขนมขายนะฮะ เป็นขนมพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตนะฮะ ก็สามารถซื้อไปฝากคนที่ เรารู้จักหรือว่าเรารักก็ได้นะฮะ ที่เขาไม่ได้มาเที่ยวกับเรา อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะฮะ ภายในร้านก็จะตกแต่งเป็นสไตล์ดั้งเดิมแบบชิโนโปรตุกีสนะครับ ตามศิลปะของเมืองภูเก็ตนะครับ ครับ อุปกรณ์บนโต๊ะนะครับ เขาก็จะตกแต่งแบบสไตล์ย้อนยุคนะฮะ เป็นแบบศิลปะภูเก็ตดั้งเดิมเช่นกันนะฮะ แบบชิโนโปรตุกีสนะครับ นี่ก็คือเมนูแนะนำนะฮะ เขาก็ทำออกมาซะสวยเลยนะครับ ก็เป็นอาหารไทยจีนแบบดั้งเดิมนะฮะ อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นกับข้าวนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนู ทุกอย่างของร้านนะครับ จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าเมนูบางเมนูก็จะเป็นเมนูที่มี ความเป็นจีนผสมผสานด้วยนะฮะ ก็มีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารจีนนะครับ อาหารของภูเก็ตนะครับ เพราะว่าที่จังหวัดภูเก็ตก็มีคนจีนมาอาศัยอยู่นะครับ อาหารทะเลก็มีนะครับ สำหรับคนที่อยากกินอาหารทะเล ก็มีทั้งอาหารทะเลแล้วก็อาหารพื้นเมืองนะครับ เมนูเขามีเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นอาหารจานเดียวนะฮะ อาหารจานเดียวก็มีนะครับ แต่จะเป็นพวกข้าวผัดนะฮะ อันนี้เป็นของหวานนะครับ แล้วก็มีผลไม้ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเครื่องดื่มนะครับ ของหวานก็มีหลากหลายนะครับ อันนี้เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เมนูก็ประมาณนี้นะครับ
ครับอันนี้ก็คือหมูเอี่ยมต้อต้มนะครับราคาสองร้อยแปดสิบบาทครับ
ตรงนี้ก็มีภาพวาดด้วยนะครับ
ครับส่วนอันนี้ก็คือผัดผักเหมียงไข่ครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทครับ อันนี้ก็คือต้นส้มภูเก็ตปลาย่างนะครับ ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ครับอันนี้ก็คือหมูฮ้องภูเก็ตครับ ราคาสองร้อยแปดสิบบาทครับ อันนี้ก็คือปลาเจียนเต้าเจี้ยวราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ ส่วนอันนี้ก็คือไก่สะเต๊ะนะครับ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทครับ
ก็มีไปออกรายการครัวคุณต๋อยด้วยนะฮะ แล้วก็ยังได้มิชลินถึง สาม ปีซ้อนเลยนะฮะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ลักษณะจังหวัดภูเก็ตนะฮะ ก็จะคล้ายๆกับ ประเทศสิงคโปร์นะฮะ ถนนลาบ้านช่องต่างๆนะครับ เพราะว่า เป็นที่อยู่ของคนจีนนะฮะ เพราะว่าที่สิงคโปร์เอง คนที่มาอาศัยส่วนใหญ่ก็เป็นคนจีนนะครับ คนจีนแล้วก็มีคนมาเลนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนภายใน เมืองภูเก็ตนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเสาไฟของเขาก็จะมีโคมแดงอยู่นะฮะ โคมแดงแบบจีนนะครับ ผมว่าคล้ายๆกับประเทศสิงคโปร์นะครับ เพราะว่าประเทศสิงคโปร์สถาปัตยกรรมบ้านเมืองเขาก็เป็นแบบนี้นะฮะ เนื่องจากสิงคโปร์คนจีนก็อยู่เยอะนะฮะ คนส่วนใหญ่เป็นคนจีนนะครับ คนที่อยู่สิงคโปร์นะครับ แล้วก็มีคนมาเลเซียด้วยนะฮะ
Там тоже интересно погулять, если трэша посмотреть.
ที่ภูเก็ตก็ มีคนมาเลเซียมาอยู่เหมือนกันฮะ ส่วนใหญ่ก็มาทำพวกการค้ามาลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือถนนถลางนะครับ ก็ถนนนี้นะครับก็จะมีไฟประดับประดาสวยงามเลยนะฮะ บรรยากาศก็เริ่มกลับมาใกล้เคียงกับปกติแล้วนะฮะ ใกล้เคียงกับช่วงก่อนโควิดนะครับ เริ่มมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ ตั้งแต่เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีหกสี่นะฮะ ที่นี่ก็ยังมีบรรยากาศความเป็นดั้งเดิม บรรยากาศความเป็นย้อนยุค แบบเก่าๆอยู่นะฮะ นี่มีโรงเตรียมด้วยนะครับ
ป้าป้าไปไหนอะ
ตรงนี้ก็คืออาคารไชน่าอินนะครับ เป็นอาคารแห่งการอนุรักษ์นะครับ คุณดูฟุตบาทที่ภูเก็ตสิครับ เรียบมากเลยนะฮะ เรียบยิ่งกว่าในกรุงเทพอีกนะฮะ ผู้สูงอายุหรือคนพิการนี่ใช้งานได้สะดวกเลยนะครับ ฟุตบาทแบบนี้ถึงจะทนนะฮะ เพราะว่าต่างประเทศเองประเทศที่เขาเจริญแล้ว ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นก็ดีหรือประเทศทางฝั่งยุโรปก็ดี ประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็ใช้ฟุตบาทแบบนี้กันทั้งนั้นนะครับ ซื้อไอติมมานะครับ เป็นไอติมรส cookie and cream นะครับ ราคา หกสิบเก้า บาทนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือหอนาฬิกาเมืองภูเก็ตนะฮะ อ๋อ ตรงนี้เป็นธนาคารกสิกรไทยนะฮะ ตกแต่งแบบชิโนโปรตุกีสเลยนะครับ คือโรงแรมอ่อนๆนะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ใจกลางเมืองภูเก็ตแล้วเราก็จะมาพักที่นี่ในคืนสุดท้ายนะฮะ ก่อนที่เราจะ บินกลับกรุงเทพนะครับ เป็นคล้ายๆแบบโฮสเทลอาม่าแถวคลองโอ่งอ่างนะครับ ปิดท้ายที่ภาพลีลาการขายไอติมตุรกีนะครับ ก็ถ้าใครมาเที่ยวภูเก็ตก็อย่าลืมมาเที่ยวเมืองเก่านะครับ ซึ่งเป็นตึกราบ้านช่องสมัยชิโนโปรตุกีสนะฮะ ก็มีความเป็นจีนแล้วก็มีความเป็นยุโรปผสมผสานอยู่นะครับ ก็อย่าลืมแวะมานะครับ ถ้ามาเที่ยวภูเก็ตนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ